สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA จัดกิจกรรมแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ เพื่อเร่งผลักดันผู้ประกอบการธุรกิจนวัตกรรมและสตาร์ทอัพขับเคลื่อนธุรกิจผ่านทรัพย์สินทางปัญญา เร่งสร้างระบบที่เอื้อต่อการส่งเสริมทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อเพิ่มมูลค่าธุรกิจนวัตกรรม โดยการพัฒนาเครือข่ายด้านทรัพย์สินทางปัญญาภายใต้โครงการ IP Nextwork เสริมสร้างความรู้และกลยุทธ์ด้านทรัพย์สินทางปัญญา รวมทั้งเปิดมุมมองเทคนิค การร่างและจดทะเบียนสิทธิบัตรในประเทศและต่างประเทศ ให้กับสมาชิกเครือข่ายที่เข้าร่วมโครงการ นางสาวศิรประภา คลาสเตน ผู้จัดการส่งเสริมนวัตกรรม NIA ได้กล่าวว่า ในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งที่ผ่านมา NIA ได้ให้ความสำคัญกับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา และสนับสนุนให้เกิดการใช้ทรัพย์สินทางปัญญา ในเชิงพาณิชย์มาอย่างต่อเนื่อง โดยในปีนี้ได้มีการริเริ่มโครงการ IP Nextwork เพื่อกระตุ้นให้เกิดการใช้ทรัพย์สินทางปัญญา ในการดำเนินธุรกิจนวัตกรรม และส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทย สามารถเข้าถึงงานบริการของภาครัฐ ด้านทรัพย์สินทางปัญญาผ่านการพัฒนาเครือข่าย เพื่อใช้เป็นเครื่องมือและกลยุทธ์ ในการสร้างความได้เปรียบในเรื่องของการแข่งขัน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาระบบนิเวศ ด้านทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศต่อไป
ค่ะ จริงๆ NIA เนี่ยเป็นหน่วยงานที่เราพยายามสนับสนุนให้มีการทำนวัตกรรมเนาะดังนั้นทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเรามองว่าเป็นเครื่องมือนะคะในการทำนวัตกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันแน่นอนอยู่แล้ว แล้วเราก็มองว่าด้วยความที่ทั้งศักยภาพแล้วก็ความตระหนักของผู้ประกอบการไทยเนี่ยอาจจะยังอ่อนไปนิดนึงในเรื่องของการใช้ทรัพย์สินทางปัญญาเป็นเครื่องมือในการทำนวัตกรรม ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะมีทั้งกิจกรรมดีๆ แล้วก็กลไกหลาย ๆ อย่างนะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ยทั้งมีความตระหนักในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญามากขึ้น รวมถึงสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในเชิงพาณิชย์ด้วยค่ะ IP Nextwork เราจัดปีนี้เป็นปีแรกเนาะก็ ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ เราได้รับ feedback ที่ดีมากๆ วัตถุประสงค์ของมันคือว่าเราต้องการสร้างเครือข่ายทางด้านทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ซึ่งเราพยายามดึงนะคะสี่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือผู้ประกอบการที่ทำนวัตกรรมนะคะ สร้างลิงก์กับหน่วยงานภาครัฐนะคะที่มีบทบาทด้านทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรมทรัพย์สินทางปัญญา หรือว่าหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานวิจัยของภาครัฐนะคะ เราต้องการให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงนะคะ partner ต่างๆ เหล่านี้ได้นะคะ
ขณะที่นางสาวอัชราปู่มีกรรมการผู้จัดการบริษัทแพ็คคอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัด หนึ่งในบริษัทที่เข้าร่วมกับเครือข่าย IP Nextwork ในปีนี้ ได้เปิดเผยว่าในปัจจุบันบริษัทได้ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน โดยบริษัทได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนานวัตกรรม โดยเฉพาะในเรื่องของการจดสิทธิบัตร การจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า เนื่องจากเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะช่วยป้องกันในเรื่องของการลอกเลียนแบบ และยังช่วยสร้างความมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์นวัตกรรมว่าเป็นของแท้ จึงถือว่าในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญานั้น เป็นฟันเฟืองที่สำคัญที่ช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจได้เป็นอย่างดี
อันดับแรกเลยเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยได้รับการยอมรับจากตลาดมากขึ้นนะคะว่าเราเป็นตัวจริงในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เพราะว่าการที่เราจะจดทรัพย์สินทางปัญญาได้นั้นน่าแสดงว่าสินค้าต้องมีความใหม่ เราต้องเป็นผู้คิดค้นตั้งแต่ต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้ตลาดนะคะแล้วก็คู่ค้าต่างๆเนี่ยจะรู้เลยว่าเราเนี่ยคือของแท้คือ original อันนี้คือสำหรับในเรื่องของตอนเข้าตลาดมาใหม่ๆ แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะสามารถเปิดในเรื่องของตลาดได้ คู่ค้าจะเกิดความมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าเขาค้าขายกับเราเนี่ยเราจะมี development ของนวัตกรรม เราจะมีเรื่องของการ ปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรต่างๆ ได้ เพราะว่าเราคิดค้นเขาขึ้นมาด้วยตัวเองนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยมันเป็นการคุ้มครองการทำธุรกิจของเราด้วย กรณีถ้าเกิดเรามีคู่ค้าหรือว่าลูกค้าต่างๆเนี่ยละเมิดสิทธิของเราอะค่ะ ในสิ่งที่เราจดเครื่องหมายการค้าหรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆ ไว้แล้วเนี่ยเราก็สามารถปกป้องสิทธิ์ของเราได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหยุดให้เขาหยุดละเมิด หรือว่ามีการฟ้องร้องดำเนินคดีต่างๆ มันก็เรียกว่าเป็นการเหมือนกับว่าปกป้องตัวเอง ปกป้องธุรกิจของเราให้มีความแข็งแรง เราเชื่อว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันจะทำให้เราเติบโตไปอย่างยั่งยืนมากกว่าเราทำธุรกิจแบบไม่มีเรื่องของ IP เข้ามาเกี่ยวข้องเลยค่ะ
สำหรับโครงการ IP Nextwork เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยจะเน้นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างเครือข่ายพันธมิตรในกลุ่มธุรกิจเดียวกัน ได้แก่กลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและการผลิต กลุ่มสุขภาพและเครื่องสำอาง และกลุ่มเทคโนโลยีดิจิทัล โดยการจัดกิจกรรมในครั้งต่อไปจะมีการเน้นการขยายเครือข่ายให้มากขึ้น กับเพื่อนต่างกลุ่มธุรกิจและกิจกรรมฝึกอบรม ในเรื่องของการไขรหัสเทคนิคการร่างสิทธิบัตรรวมทั้งจะมีการนำเสนอมุมมองของผู้บริหารทางด้านการจัดการทรัพย์สินทางปัญญาในรูปแบบของ TED Talk และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้ประกอบการนวัตกรรม ที่ได้ใช้ทรัพย์สินทางปัญญาเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน